อันนี้ล้างกลอยนะอยู่มืดๆนะนี่ อันนี้กองไฟ ไฟไม่ค่อยมีนะ
มันมืดในบ้านค่อยนะมันเป็นแบบนี้นะ <laughs> เขาก็อยู่แบบนี้นะ
น่าเบื่อบ้านประดอน
อ้าว ก็มันมืดเนาะ ดูต้องคำดูถ้าอันไหนมันเป็น ปัก
เดี๋ยวล้างเสร็จเนี่ยก็จะได้ เวลาเราขูดเราต้องเอามีดไปด้วยนะถ้ามันไหนโดนตอมันก็เอาออกนะเพราะว่า เส้นกอยอยู่แล้วเหมือนจะกลัวมันจะมีพิษอยู่ไง
มันจะมา
อืมกลัวมันจะเมา อันนี้ล้างเตือนๆก่อน
เรียบร้อย คะแนนมาเรื่อยมันเป็นกอยเนี่ยเยอะเวลาเราขูด หน่อยๆก็ได้หลาย ถ้าเอามาอีกแค่ กี่ทุ่มจะได้นอน พระก็
ป้าดอนเนี่ยก็หนูก็ไม่เข้าใจแกเหมือนกัน
อืม
ไม่รู้ว่าคำว่าพอหะนะ
อ้าวก็เห็นเนาะมันก็อ้ยากได้ล่ะ
อู
วันนี้มันไปเบิงโอ้มันได้เยอะแล้ว นึกว่าได้แค่นั้น เอากระสอบไปไม่ได้นับเลยนะเก็บเก็บไปแบบบางที เผื่อมันขาด เพื่อเขาจุ่มมันทะลุอีเด้ เออ
มาส่งให้น้องหลานแน่
ถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ต้องเอา
กินเลยกินเลยงานไม่เสร็จนี่ไม่กินหรอกข้าวน่ะ
แย่งกิน
เจ้ากินก่อนเลย
นั่นนะโอ้ เสร็จไม่เสร็จเขาก็ไม่รู้แล้วเขากินลูกเดียวแล้ว เขาไม่ได้อันนั้นได้ถ้าคนไม่ได้กินก็ตาเป็ดแจ่งเลย เออ
กินโลด ทำกินเองน่ะ
หน่อยก็จะกิน
ว่าจะหั่นตรงนี้ด้วยนะเนี่ย ขี้เกียจยกไปยกมานะ เดี๋ยวเราต้องล้างจากกระมังถ่ายออกใส่ตัวเล็กนี่ซะก่อน จะได้ไม่ต้องยกขึ้นยกลงไง เดี๋ยวไปเอาหลอดไฟที่บ้านแล้วบ่มา เสียบจากบนบ้านมานี่ มันจะ อลังการไปหรือเปล่า
แบบนี้แล้วก็เอาแบบมาแบบนี้ไม่ได้ขึ้นไปเอา
ตั้งห้าปีเนี่ยนับแต่ปีตัวนี้ไป
นั่นนั้นไม่แข็ง
อ่าห้าปี
เวลาเฮาอันนั้นให้ เต็มเลย โอ้เบิ่งเอา มาเยอะเลย
พอพาเอาเวีย ถ้าเซไลอยู่บ้านเน็ตไม่ดีอ่ะ ไม่ใช่ Wi-Fi เขาหรอก เออตู้บานตู้ห้อง บนหลังคาเหรอ
โอ้ย เก้าอี้ยุบ
อืม มัน ไปก่อนไปก่อน
ประโดนโหลกทั้งหัวเลยหนูไม่เอานะหนูต้องปอกนะ
นะ
หนูต้องผ่านะหนูไม่เอาหัวใหญ่เหมือนประโดน
อืม
แกทำเป็นนะ
อืม
หนูไม่เป็น มันต้องตัดครึ่ง ไม่ใช้เน็ตเขาเหรอ อย่างนี้แล้วหนูจึงใช้เน็ต เน็ตบ้านหนูไงหนูบอกเบอร์เขาไปทั่ว ตอนนักข่าวมานะติดสาวบ้านเลยนะเบอร์โทรเน็ตหนู ห่วงไม่เป็นนะ
มันใหญ่เลย ก็เอาใหญ่อืม ดี ไม่ค่อยใหญ่เยอะ ไม่มีหนวด เพราะเราทำ
เราบ่ขึ้นมาหรอกส่วนเราขึ้นมาเราบ่ขึ้นมา
ลงลึกเลย เต็มเราได้เยอะอยู่ดอกวันนี้ ไปเอาแต่เก่ามันไม่ได้หลายปานนี้นะ
ได้หลายหลายสองกระสอบเนาะอันนี้ตั้งห้าหกกระสอบ
เออ ไม่ได้เอาเยอะเลย
เข็นมานั่นก็เท่าไหร่แล้ว อันนี้อะไรมีรถบรรทุน หนูก็บุญหนูอยู่ได้มีรถซาเล้งเนี่ยก็อู้อยากกับมีรถทัวร์นะ ไปไหนมาไหนก็สะดวกสบายอยู่ได้บ้านนอกแล้วนะ มอเตอร์ไซค์มันไปลำบากเอาของมาลำบากมีซาเล้งเนี่ยโอ้สบาย มันก็สมของหนูอยู่ได้ขอบคุณพระอาจารย์สมบัติแล้วก็ขอบคุณแม่ เอฟ ซี นะ ที่ซื้อซาเล้งให้ไง
มีทางซีทีลงลงเองมาเตะกอง
อันดับแรกก็คือพระอาจารย์สมบัติ ถอนเอ้ยซื้อซาเล้งซะไปขายของที่ไปง่าย
เตะกองเนี่ย
เออบัดนี้พอมันพัง ก็มีมามีคดีน้องชมพู่เนาะ แม่ เอฟ ซี อยู่เมืองอังกฤษไง เป็นของ ของของพวกแม่อัมพรนี่หรือเปล่า นี่แหละของป้าเจมนี่แหละ โอนมาให้ซื้อรถซาเล้ง สามพันห้า ก็เลยเอาไปติดอยู่ร้านเลยได้
อารมณ์
เออก็สาธุบุญ ถือว่ามีมีรถทำมาหากินของหนูนะซาเล้ง
ก็ได้อารมณ์
คู่กาย
ถูกตัวนิดหน่อยอารมณ์
ไม่ต้องง้อตะมอกง่ายเวลาไปไหนมาไหนนะ ไปคนเดียว
ใช่นะอารมณ์ขึ้นเลยไม่ต้องกินเบียร์แล้ว
เปียกนะประดอน
เธอก็ช่างแล้วยังจะอาบน้ำซักเสื้อผ้า ก็จะได้ซักหมดชุดอยู่นะ
บางเด้อที่เราบุญเราเป็นคน
ไม่ได้ธรรมดานะ
เองเป็น
น้ำมกกินข้าวกับอะไรนะเธอเห็นมันเลย
เฮ้ยหากินเด้อกับข้าวอยู่ตู้เย็นน่ะ
บอกบอกแล้วบอก
นมมันชื่อให้โยนเพื่อน
บอกไปทำกอยได้ จะมานอนเปโลกินอยู่ไม่ได้นะหนูก็ทำงานได้ โอ้
อืมอืมไกลมันไม่ใช่แล้ว
พากันไปทำอะไร
เออ มันไม่กินฝ่ามือมันเลย ราคาตกแล้วก็ เอฟอย่าเอฟมึงว่าเอฟดู
เป็นแล้ว
เอ้ยไม่ได้นะ ไอ้ขิง
กินมีอะไร
โอ้อย่าปวดอย่าปวดนะ พี่แดงสวัสดีค่ะ
ทำอะไรยูทูบดูเธอเลย
ไหล
ตาแดง
อืมไหลสด
อืม กินเล่น
ไปหาอะไรเน็ตเขาหรอ
มันเล่นมันเล่นแม่เลย
ไม่เคย
ลงยาหงยาหัวซับเลยนี่
นะ ตัวสามยามบ่
จ้า
โอ้ยเพื่อโทรมานะ ดังอยู่เซ่อ
เขาจะในกระเป๋าพี่วันนี้พี่สาวพี่
ไปโทรมา ว่าแล้วก็อาจารย์ ใครโทรมาเนาะ
อันนี้ล้างล้างใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะขูด ตอนต่อไปก็คือล้างกะละมังใหญ่ออกมาใส่กะละมังเล็กแล้วเราก็จะขูดใส่กะละมังใหญ่นะคะ เราจะล้างเปลี่ยนกะละมังใส่ตรงนี้นะคะ ถ้ามีอะไรเราก็จะดูเลย เช็คดูว่า มันมีแผลมีอะไรไหม มีดเจ้าวะ เอานี่ มีดเจ้าวะเอาหนูไง
โอเคเออ ดีดี สองอันค่ะนี่
ล้างก่อนแล้วก็ขูดทีเดียวใส่นี้เลย ล้างออกก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนกะละมัง
พอละไม่ต้องล้าง
จะเอาเลยเหรอ
ใช่
แล้วจะทำยังไงล้างแล้วทำยังไงหมักใส่ตรงไหน
นี่แหละเอาตัวนี้ออก
เออเอาตัวนี้ออกแล้วจะขูดทำไมก่อน
เอาออกมาเลยเราก็เราก็ซอยใส่นี่ อะไรวะ บัดอันนั้นนี่เลาะออก เจเกิดมันยังอะนะก็ยังล้างอยู่ ก็ไม่ว่าเขาเอามาดู
ไม่เราเอาออกจากนี่แล้วเราก็จะได้เปลี่ยนน้ำแล้วเราก็เอาขูดใส่นี่แล้วก็เกลือหมักใส่นี่เลยใช่ไหม
เออเอาใส่ใหญ่นี่แหละ
นี่
เอาออกก่อน
โอ้ย
อ่า อืม อืม
ทำกลางคืนกับกลางวันไม่เหมือนกลางวันนะ
ไม่เหมือนเลยกลางวันไม่มียุงเลย อืม
ไม่ได้จุไฟเลย
คืนแบบมียุงก็จะจุไฟได้เนี่ย ดูสิ อืม มาเลยใส่เลย ดูสิ แล้วก็ ลายมือ เหมือนขน ขนมันเลยเดี ที่เบื่อประกอบนี้แล้ว อืม ได้ดูมันเป็นขนก็เอาออก อืม ตัวนั้นกระเป๋าด้วยถังมันก็มันจะใส่ ถังอันนั้นก็ไม่มีอะไรนะ โอ้โห ต้องจิ้มออก ใส่เนี่ยเนี่ยอืม เอาไป ในห่อเล็กก็ ใส่ไปโหลด แล้วก็หากระเด็นก็จิ้มไปนั่นนะ เวลาเขาขูดเขาก็จิ้มไปนั่น ถ้าเห็น ถ้าไม่เห็นก็แบบมันเป็นตอนแล้วก็หยิบออกแบบนี้นะ
โอ้ไฟอะไรแดงหินหินนะนี่เหมือนเสียงผีปอบนี่
ไฟก็ไม่ได้ชาร์จ้
อุ ย
ไม่ได้ชาร์จไฟ ตัวนึงเลยแบตตัวนึงเลยเหรอ
เอา เอา ให้แกกินข้าวก่อนเถอะโอ๊ย
อืม